สามเรื่องกับสามหุ้นกระแสรับการบินไทยเข้าตลาดนะครับต้องบอกว่าหุ้นการบินไทยเข้ามาได้ถูกที่ถูกเวลามากเพราะว่าตลอดปีนี้จะเห็นได้ว่าตัวเลขท่องเที่ยวหายไปเยอะมากนะครับอย่างท่องเที่ยวจีนเนี่ยครึ่งปีแรกก็มากันแค่ สองจุดสอง ล้านคนแต่หลังจากนี้ภาพของการท่องเที่ยวไทยหรือว่ากระแสหุ้นท่องเที่ยวรวมถึงหุ้นสายการบินมีความน่าสนใจจากสามเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือทางด้านของสมาคมธุรกิจการบินไทยเนี่ยหรือว่าแอสตาเองมีการปรับเป้านักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาที่ไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นปีหน้านี่จะมาถึงเก้าล้านนะครับปีนี้ทุกคนให้กันไว้แค่ สี่ถึงห้า ล้านเท่านั้นตรงนี้น่าจะเป็นกระแสที่ดีต่อหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวอันดับที่สองจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเริ่มที่จะย่อๆแล้วนะครับย่อๆแล้วเพราะว่าโอเปกพลัสก็มีการปรับเพิ่มกำลังการผลิตตัวเลขแรงงานของฝั่งสหรัฐเองก็เริ่มที่จะชะลอรวมถึงโดน tariff เข้าไปด้วยเนี่ยราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะย่อลงต่ำก็จะดีต่อต้นทุนของพวกธุรกิจสายการบินต่างๆอันดับสุดท้ายเลยค่าเงินบาทที่มันแข็งค่ามากๆเนี่ยถือว่าเป็นการแข่งค่าในรอบสี่ปีถ้าเกิดกนง.มีการลดดอกเบี้ยหรือว่าทางด้านของนโยบายการเงินเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยค่าเงินบาทมีโอกาสที่จะเริ่มทยอยที่จะอ่อนค่ามากขึ้นทั้งสามเรื่องนี้น่าจะประจวบเหมาะพร้อมกันที่จะมาหนุนนำให้หุ้นสายการบินและหุ้นท่องเที่ยวมีความน่าสนใจมากตัวแรกการบินไทยขึ้นมาเร็วขึ้นมาแรงมากนะครับแต่ว่า อี พี เอส ให้ไว้ที่บาทหนึ่งนะครับก็เทรดกันตาม พี อี เลยนะครับว่า พี อี ประมาณสิบต้นๆเนี่ยก็ยังพอที่จะกะเก็งกำไรได้สำหรับหุ้นไทยนะครับตัวแรกตัวที่สองนะครับเอราวัณนะครับเอราวัณนี่ต้นปีลงมาแล้วสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดภาพของการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นและจีนเริ่มกลับมามากขึ้นตามที่บอกเนี่ยเอราวัณจะได้กระแสและก็ขึ้นมาได้ดีตัวสุดท้ายนะครับ เอ เอ วี นะครับหุ้นสายการบินเหมือนกันและกาดไทยมากๆ พี อี เพียงแค่สามเท่าเท่านั้นนะครับแล้วก็ด้วยราคาน้ำมันที่ลดลงแบบนี้นะครับท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาเยอะแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจฝากฝังไว้สามตัวไทยเอราวัณแล้วก็ เอ เอ วี ครับ